สวัสดีครับ พบกับรายการ ล้วงลึกๆนะครับต่อจากนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความคิดของมนุษย์นะครับ เราจะไปพบกับพิธีกรอีกคนหนึ่งครับพี่เก่งครับตามมาเลยครับ
ครับ ไปแล้วครับ
พี่เก่งสวัสดีครับ นี่คือพี่เก่งนะครับที่จะมาสัมภาษณ์เรื่อง
ไหนครับตัวมันครับ
ความคิดประจำวันนะครับ นี่คือน้องๆที่เราจะสัมภาษณ์นะครับ
น้องๆที่เราสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์ได้เลยครับเชิญพิธีกรเลยครับ
ครับ น้องๆก็ไม่เอาสัมภาษณ์นะครับ
ที่ก่อน สต็อปไป
ก็แบบ มาเลยสักคนแล้ว มึงสั่งด้วยอะไร ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องโรงเรียนเฉลียงวิทยาคมนะครับแล้วก็ชื่ออะไรครับ ชื่อโฟกนะครับตอนนี้เรามีแบบสอบถามนะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับ จะถามเรื่องของความรู้นะครับไม่ทราบว่า ความรู้คืออะไรครับ
ความรู้คือความ ที่ว่าพี่เก่งกำลังศึกษาอยู่นะครับ
ไม่ค่อยตรงประเด็นเลยนะครับ
ตรงนะ
ก็ คอยสอบถามคนต่อไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องม.5 นะครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ผมไม่มีชื่อครับ ผมความจำเสื่อม
เอาตอนนี้เรามีแบบสอบถามนะครับจะมาถามพวกน้องๆโรงเรียนเฉลียงวิทยาคมนะครับ แบบสอบถามของเราก็คือ ความรู้คืออะไรครับ
ความรู้เป็นสิ่งที่ผมไม่มีครับ
ความรู้คือสิ่งที่มันไม่มีครับ
ถ้าศัพท์วิชาการความรู้คือสิ่งที่สะสมมางานประเภทที่ว่าคล้ายๆกับประสบการณ์เกี่ยวกับถ้าสมมติทำอาชีพอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยถ้าประสบการณ์มากก็จะเป็นความรู้ ครับ
งั้นตอนวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆม.5 โรงเรียนเฉลียงวิทยาคมมากนะครับ
นิรนามครับนิรนาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ ล้วงลึกๆและตับคุณจะแตกนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆจากโรงเรียนเฉลียงวิทยาคมนะครับมอะไรครับเนี่ย
มาห้าค่ะ
ครับอะไร
ทับหนึ่งค่ะ
ทับหนึ่งนะครับเราจะถามว่าความรู้คืออะไร
ความรู้ คือสิ่งที่ว่าเราได้รับมาจากประสบการณ์ต่างๆของโรงเรียนนะคะ
ซูมไปไหน
อาจจะเป็นนอกโรงเรียนก็มีอาจจะเป็นในโรงเรียนก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนเราจะแสวงหามันนะคะ
ถูกต้องครับแล้วคนต่อไปนะครับ ความรู้คืออะไร
ซูมตัวไหน
ความรู้คือสิ่งที่น้องไม่มีนะครับ นี่คือความรู้
กูบอกไม่ดังหรอวะ
ความรู้คืออะไรครับ
ความรู้ก็คือสิ่งที่เราได้รับจากอาจารย์นะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะ หรือว่าพี่ๆค่ะ
ส่วนผมนะครับความรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่เราได้ปรับปรุงใส่หัวสมองนะครับและเราได้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ขอจบ รายงานไปด้วยนะครับจบข่าว
รักษานี่นะเมื่อละ
อะไร
ตอนนี้เราได้รับการทำ โครงงานเรื่องการสัมภาษณ์นะครับ
โดนแล้ว โดนเล่นงานครับ
เดี๋ยว
เก่งอะไร
ได้ครับเนี่ยสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์เลย
ลากครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับแม่ค้าโรงเรียนเฉลียงวิทยาคมนะครับตอนนี้เรามีแบบสอบถามนะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับแม่ค้าของเรา ก็คือแบบสอบถามก็คือ อยากจะถามว่าความรู้คืออะไรครับ
ความรู้ คือความคิด
ครับผม
ที่ออกมาจาก ความคิดของเรา
ครับผม
แล้วก็ความรู้ที่ได้จาก ครูสอนคืออะไร
อ๋อครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้คืออะไรนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปสอบถามใครหรือว่าที่ไหนอย่างไรก็คอยติดตามชมครับ สวัสดีครับ